สวัสดีนะครับ สวัสดีเพื่อนๆที่ติดตามพี่เล่ผ่านช่องทาง YouTube นะครับ ในช่องจเร รีแลคซ์นะครับ วันนี้พี่เล่เอาทะแดมแทมแทมอโลคาเซียครับ ชื่อจำไม่ได้ นะฮะ จำไม่ได้จริงๆฮะ เดี๋ยวเดี๋ยวจะขึ้นเป็นภาพให้ แล้วก็เป็นชื่อให้ เพราะว่าตอนนี้เป็นไม้นำเข้านะครับ นำเข้าจากอินโด อินโดนีเซีย พี่เลไม่ได้ซื้อมาเองครับ ซื้อผ่าน เพื่อนใน Facebook อีกทีที่เขา ทำ ทำเกี่ยวกับ ไม้ไม้ดิบไม้นำเข้านะฮะเนี่ย สภาพเดิม สภาพเดิมมันเป็นเง่านะครับ เป็นเง่า เป็นเง่า อ่า แล้วเกิดอะไรขึ้น มัน มันเน่าครับ พี่เลก็เลยสังเกตว่าเฮ้ยมันเน่า เกรงว่ามันจะรามมาหาพวกหน่อทั้งหลายเหล่านี้ พี่เลก็เลยตัดมันสิครับ ทำลักษณะคล้ายๆกับ พวกตระกูลเสน่ห์จันทร์อะหรือการผ่าบอลนะครับ เนี่ย ผ่าบอลผ่า เง่าผ่าหัว ก็ลองนึกภาพจินตนาการดูก็ได้ครับ ก่อนหน้านี้มันเป็นลักษณะเง่าเป็นท่อนๆนะครับ แล้วพี่เลก็ค่อยๆเลาะ เลาะในส่วนที่เป็นตาแล้วก็ติดติดรากมาด้วยนะครับ รากก็จะแน่นเลย ยาวเฟื้อยเลย เราก็มา แยกส่วนนะครับ ส่วนที่เน่าก็เฉือนทิ้งไปแล้วนะครับ โอเค เดี๋ยวเราจะมาดูอุปกรณ์ที่ใช้นะครับ อุปกรณ์ที่ใช้เบื้องต้นเลยนี่ฮะเราก็ต้องมีคัตเตอร์หรือมีดคมๆนะฮะ <laughs> อันนี้คือเศษเศษ ชิ้นส่วนที่เน่านะครับ พี่เลตัดทิ้งละ อ่า มีดเนาะ อุปกรณ์ตัวต่อไป นี่เลย น้ำพริกปลาสลิดนะครับ เอาไม่ใช่ <laughs> ปูนแดงนะครับ ปูนแดงปีปูนกินหมากอ่ะแต่ส่วนน้ำพริก ใครสนใจติดต่อได้นะครับ ของพิตติชิโร่นะครับ รสชาติอร่อยมากเลย พี่เลสั่งมา อ่านี่เลยครับ สั่งซื้อสินค้า ที่ ไลน์ แอด ลักสลิดนะครับ หรือเบอร์โทรตามนี้เลยนะครับ อ่า โปรโมทให้เลย โอเค นี่คืออุปกรณ์ที่เตรียมมีดนะครับ กับปูนแดง หลังจากนั้นก็มาผ่านะครับ มาผ่าดูลักษณะในส่วนที่เป็นตาหน่อนะครับ ตาหน่อ หรือตาที่ยังไม่เกิด มันก็จะมีจะมี เอ่อเป็นตุ่มดุมตูมดุมดูมนะฮะ อ่า นี่ไง ตานะครับ ตาเขา อือฮึก็พยายามอย่าให้โดนบาดแผล ไม่อยากพลิกมากครับ เพราะว่ารากเขา เกรงว่าจะขาด อ่า โอเค ก็เอากบๆประมาณนี้ นะครับ เนี่ยพอผ่าเสร็จ ผ่าเสร็จทาปูนทิ้งปูนให้แห้งนะครับให้แห้งไม่ต้องโบ๊ะหนานะครับถ้าโบ๊ะปูนหนาเนี่ย จะแห้งช้ามากๆเลยเนาะก็เอาพอประมาณเนี่ยหลังจากนั้นก็ เตรียมวัสดุปลูกไว้นะครับ แล้วก็เอามาลง ถาดเล็กๆแบบนี้ก็ได้นะครับถาดเล็กๆพี่เลจะเอาอบก่อนดังนั้นถาดเนี่ยไม่มีก้นนะ จะมีรูระบายหรือไม่มีก็ได้นะครับเพราะว่าการอบ ใส่ถุงเราไม่ได้รดน้ำอยู่แล้วนะครับความชื้นจะอยู่ตรงนี้นะครับ แล้วก็รอจนเขารากดีสมบูรณ์นะครับ ที่เห็นเนี่ยคือส่วนที่เป็นหัวยอดเลยนะครับ <laughs> หัวยอดต้นที่ใหญ่สุดเนี่ยอ่าก็มีรากติดมาเดี๋ยวพี่เล็กก็ปักชำเลยวัสดุปลูกไม่มีอะไรมากมายครับใช้ มะพร้าวสับแล้วก็ขุยมะพร้าว นะครับ จริงๆพี่เลก็มือเร็วไปหน่อยหมายถึงว่าหั่นเสร็จปลูกเสร็จมันนึกเอ้าตายลืม ทำคลิป เอาเป็นว่ามาดูทีละชั้นก่อนก็ได้ ชั้นล่างสุดจะเป็นหินภูเขาไฟนะครับ ที่รองที่รองที่รองก้น หินภูเขาไฟแล้วก็ชั้นกลางก็จะเป็นมะพร้าวสับส่วนชั้นบนนี่เป็นขุยมะพร้าวนะครับแล้วก็วางท่อน ท่อนที่ผ่าเนี่ยพี่เลจะไม่จะไม่กลบเยอะนะฮะ จะไม่กลบเยอะจะวางไว้ธรรมดาเนี่ยวางไว้แบบนี้เลย แต่ รากที่มีอยู่ นะครับที่มันชอนชัยอยู่พี่เลใช้วัสดุปลูกกลบไปเลยนะครับเนี่ย ท่อนที่เหลือก็มีรากอยู่นะครับแล้วก็รอแค่แทงตา ส่วนตัวเน่าทิ้งไปแล้วนะครับส่วนยอดเดี๋ยวพี่เลจะแยกเดี่ยวเลยปลูกลงกระถางแยกเดี่ยวเสร็จจากนี้ก็จะเอาไปอบนะครับเอาไปอบควบแน่น แล้วก็เดี๋ยวยังไง น้องจะขึ้นกี่ตาจะสำเร็จไหมยังไงเนี่ยเดี๋ยวจะมารีวิวให้เพื่อนๆรับชมกันอีกทีเนาะนะครับวันนี้ก็เอาวิธีการผ่าตาของอโลคาเซีย ชื่อจุดจุดจุด <laughs> เดี๋ยวขึ้นชื่อให้นะครับเดี๋ยวขึ้นชื่อให้แต่สวยแต่สวยมากครับสวยมาก อ่ะโอเคขอบคุณเพื่อนๆนะครับทุกคนที่ติดตาม ทักทายกันเม้น แสดงความคิดเห็นได้นะครับ โอเคขอให้เพื่อนๆใช้ชีวิตแบบมีความสุขนะครับเล่นไม้แบบมีความสุขบ๊ายบายสวัสดีครับอโลคาเซียนะครับเอาแต่จำชื่อไม่ได้ท่อนนี้ นำเข้ามาจากอินโดนะครับ ใบสวยนะครับ ที่สำคัญนี่ฮะดู ตายังเหลืออีกเพียบเลย เดี๋ยวถ้าระบบรากดีๆเนี่ยแยก แยกต้นแล้วเนี่ย ตาหน่อน่าจะแทงมาอีกเยอะเลย